ยังไม่จบค่ะช่วงนี้หน้ากฐิน
อ่า
มีกฐินเยอะเลยนะคะไปดูกฐินที่ชลบุรี
แต่ไม่มีใครจองกฐินพี่ใช่ไหม
<laughs> ไม่มี
ไม่มีนะ
ค่ะ
โอเค
กฐินที่ชลบุรีมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะทำเนียนเหมือนกับเป็นเจ้าภาพแล้วก็ขโมยเงินกฐินไป เจ็ดหมื่น กว่าบาทสุดท้ายอยู่ไม่ได้ค่ะให้ไรเดอร์เอาเงินใส่ซองมาคืนทางเจ้าอาวาสไปดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะคะผู้หญิงคนนี้อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีค่ะ
เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่มาละ อยากไหว้พระอ่ะเป็นคนใจบุญนี่เดินมาละเออเดินไปเดินมาแต่งตัวดีนะ
แต่งตัวดีหน้าตาดี
แต่งตัวดีอ่านี่เดินอ่ะเดินอีกสักรอบหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยฮะ
แล้วก็เดินไปที่ขันเงิน
อืมนี่เอ้า
เอาผ้าคลุมขันเงินแล้วก็อุ้มไปเลยค่ะใช่
ยกไปเลยอย่างนี้เลย อ้าว
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม
ไปกันดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ
เสมือนหนึ่งเป็นเจ้าภาพกฐินนะคะ
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาทีมข่าวไปคุยกับกรรมการวัดคุณลัคนาคุณลัคนาเล่าบอกว่าเมื่อวานนี้ตัวเองและกรรมการวัดก็มีการนับเงินยอดกฐินนับได้ทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท หลังจากนั้นก็ทำบัญชีค่ะแล้วก็ส่งเงินให้กับเจ้าอาวาสแต่พอเจ้าอาวาสไปตรวจปรากฏว่ายอดเงินมันไม่ตรงกับที่ เขียนอยู่ในบัญชีแล้วเนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้เมื่อกี้ค่ะก็คือตีเนียน อยู่ในกลุ่มไปด้วย
เอานี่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 คนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยแล้วถือถือล่มนะ
ค่ะ
แล้วล่มมีเงินด้วย เห็นไหมล่ะนั่นน่ะ อันนี้อ่ะลองฟังเสียงสิอ่ะ เออ เออ
อืม
เนี่ยกำลังเวียนเลยนะ
ใช่ค่ะ คือนับได้ยอดเงินประมาณล้านสองหายไป เจ็ดหมื่น กว่าบาทก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดก็เห็นผู้หญิงคนนี้ค่ะ ฉวยโอกาสตอนที่คนไม่ทันระวังก็เอาผ้าไปคลุมแล้วก็ยกขันเงินออกไป
นี่ ไปแล้ว เนี่ยนี่นี่อันนี้เนี่ยมาดูดูมาผมพี่เชื่อว่านะเขาจะมาคลุมก่อนใช่ไหม
เขามาคลุม
มาคลุมเสร็จแล้วก็เดินออกไปแล้วก็เหมือนกับเนี่ยตอนนี้ไม่มีเห็นไหมมือเขาไม่มีผ้าเขาคลุมไปแล้ว แล้วก็มาอีกทีนึง
แล้วก็อุ้มไปใช่ไหมคะ
เนี่ยแล้วก็อุ้มไปเลย
ค่ะ
เนี่ยไปแล้วเห็นไหม ไปแล้ว ก็ยังมีคนอื่นเขาก็ยืนไหว้เว้ยกันอยู่นะ เนี่ย
อืม
ดูสิเออเดี๋ยวนี้มันมาทุกรูปแบบจริงๆนะ
ค่ะ กรรมการวัดก็เอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความค่ะ
ท่านก็เอาขันเงินวางไว้แล้วเอาพานครอบไปเรียบร้อยแล้วแล้วท่านก็เดินไปทำธุระที่ห้องที่กุฏิ
ครับ
แล้วเดินกลับมาถึงปุ๊บก็คือเจอว่าขันเงินหาย
ไปเจอที่ไหนครับขันเงินเจออีกที
ไปเจออยู่ในครัวค่ะเงินยังอยู่แต่ว่าไม่ได้นับไงคะว่ายังอยู่ครบหรือเปล่า
อ๋อพบว่ายอดมันหายไปเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นสองค่ะมานั่งเหมือนแขกอ่ะแขกคือแล้วก็ช่วงนั้นคือกรรมการก็พอเสร็จถวายเสร็จอะไรเสร็จก็คือเก็บของกัน
ใช่ไหมฮะ อ๋อ อืม
แบบกำลังชุลมุนกันอยู่ก็อยากให้เอามาคืนวัดค่ะคือเงินตรงเนี้ยทางวัดก็ต้องการใช้เงิน
อืมแล้วเป็น
อ่าก็อยากให้มาคืนเอามาคืนวัดซะมันบาปนะตรงเนี้ย
บาปเนาะเป็นเงินที่เขาทำบุญมาใช่ไหมครับ
ใช่เงินเขายกหัว ยกขึ้นหัวแล้วเนาะ
อื
อ้าวนี่นะฮะคือยอดกฐินทั้งหมดนะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบห้าบาท นี่นะฮะเจ้าอาวาสนับได้เพียงล้านสองแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทเงินที่หายไป เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท
ค่ะ
เนี่ยนะครับคือวัดเขาดินยานนิมิตรที่จังหวัดชลบุรีนะครับผู้ชมครับเป็นกฐินที่ชาวบ้านเขานำไปถวายวัดกัน บาปกรรมนะแบบเนี้ย
ค่ะ แต่เอาไปได้ไม่นานค่ะพี่หนุ่ม ส่งมาคืนแล้วค่ะ
อืม
ใส่ซองสีน้ำตาลให้ไรเดอร์มาส่งคืนเจ้าอาวาส
แล้วเขียนจ่าหน้าซองบอกว่า
กรุณาส่งพระครูปลัดนิมิตเจ้าอาวาสวัดเขาดินยานิมิต
นั่นน่ะ
แล้วในซองก็มีเงิน มีเงินมากกว่าที่หายไปสิบบาท เพิ่มขึ้นมาสิบบาท
ฝากทำบุญได้อีกสิบบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีจดหมายอีกหนึ่งฉบับด้วยนะคะ
ครับ
บอกว่าข้าพเจ้าเราอ่านชื่อได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอ่านให้กันเลยข้าพเจ้านางสาวอ้อมหรือไทยอายุยี่สิบเจ็ดปีพักอาศัยอยู่ที่หัวถนนข้าพเจ้าเนี่ยได้นำจำนวนเงินเนี่ยนะฮะ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทที่นำมาจากขันกฐินมาคืนแก่ทางวัดซึ่งข้าพเจ้าได้สำนึกตระหนักถึงบาปกรรมและไม่สบายใจที่ได้กระทำความชั่วนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกตลอดไปขอให้ท่านเจ้าอาวาสจงยกโทษอโหสิกรรมให้แก่ตัวข้าพเจ้าด้วยเถิน
เนี่ยค่ะ เป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือ
นี่คืออ่ะผมถามหน่อยพี่ถามหน่อยพี่หมวยถ้าเกิดว่าเจ้าอาวาสไม่เปิดกล้องวงจรปิดตำรวจดูเขาจะคืนไหม
ไม่น่าจะ เออ ถ้าถ้าไม่ถูกแจ้งความใช่ไหมคะ
อ่าก็คือมีกล้องมีกล้องเนี่ยอ่ะ
หรือว่าเขาเอาไปแล้วเขาโดนอาถรรพ์อะไรบางอย่างก็เลยส่งคืน
อุ้ย เหรอ
ค่ะ
อาถรรพ์กฐินเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ไม่รู้แหละแต่ว่าก็เอามาคืนเนี่ยนะ
อืม
แต่จริงๆความผิดมันเกิดขึ้นแล้วขโมยไปแล้วนะฮะ
ค่ะ แล้วก็แจ้งความแล้วด้วย
แจ้งความแล้วอันนี้มันน่าจะเป็น คดีแบบ ที่ตำรวจต้องเข้าไปจัดการหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเจ้าอาวาสบอกว่า คือตอนที่เขาขโมยเงินนะคะ เขาเดินผ่านรูปปั้นพญานาคของปู่ศรีสุทโธกับย่าศรีปทุม แล้วตามความเชื่อก็คือ ท่านคอยปกปักดูแลวัดช่วยเหลือชาวบ้าน คือถ้าใครทำไม่ดี
คือ คือปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมเนี่ยตามไปเอาเงินคืนเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห
อืม
อันนี้ทีมนี่ทีมงานเราทำดูสิวับวับเลยนะ
ค่ะ
<laughs> เห็นไหมล่ะ
ปู่ศรีสุทโธค่ะ
นี่
อืม
เห็นไหม
คงเจอดี กำลังพยายามตามตัวอยู่นะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าเจออาถรรพ์อะไร ทำไมถึงใส่ซองแล้วก็ให้ไรเดอร์มาคืน
เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าอาวาสหน่อย
ค่ะ
โอเค
รุกเทวดามีเทวดาแยะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แยะนะอาจจะโดนจนโดนโดนโดนจิตโดนใจให้เอามาคืนได้มีพญานาคมีปู่ศรีสุโธมีย่าแม่ย่าปทุมมาอยู่หน้าอุโบสถเนี่ยยาวตั้งข้างร้อยเมตรเนี่ยสองตัวเนี่ยถ้าใครมาขอโชคลาภกันได้กันเยอะแยะไปหมดเลยทางเจ้าหน้าที่ก็ถามว่าทางวัดเอาเรื่องไหมอาตมาภาพว่าเออขออโหสิกรรมให้แล้วกันเพราะเราได้ได้เงินคืนแล้วเราก็ไม่ต้องสร้างกรรมตั้งเวรกันแล้วเอาอโหสิกรรมให้ตามที่เขาขอสารภาพมาอย่างเงี้ย
เนี่ยครับอ๋อนี่ไง
ต้องเดินผ่านทางนี้
ต้องเดินผ่านทางนี้ เนี่ยครับ
แต่เจ้าอาวาสอโหสิกรรมให้แล้วไม่ติดใจเอาความค่ะ
อืมแต่ทางคดีไม่รู้ต้องถามตำรวจเขาอยู่คดีแบบนี้มันต้อง ยังไงต้องเรียกมา สอบนะ
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะเขาบอกด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหน
อืม